เข้าคิวดิวะครับโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นในโลกนี้มีคนเดียวที่ไม่ต้องต่อคิวแล้วพอรับได้คือกลอลอ สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับผมแชมป์พิรพจน์เอื้ออริยกูลครับขอต้อนรับสู่แชมป์โชว์นะฮะก่อนไปชมช็อตเด็ดสุดมันขอพาไปดูเรื่องที่ผมสุดคันโอ้ขึ้นครับขึ้นฮะคือเกลียดที่สุดนะครับเวลาเห็นคนก็โดนเอาเปรียบยิ่งในสถานที่ที่ควรจะเอื้ออารีที่สุดเนี่ยมันกลับเป็นที่ที่น่ากลัวที่สุดฮะโรงพยาบาล โอ้โหคนนี่เครียดคนกำลังจะตายยังต้องมาห่วงคนล้วงกระเป๋ายังต้องมาเสียวคนแซงคิวสังคมเราหิวกฎที่ทุกคนต้องเคารพผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะรณรงค์นะคคือผมเห็นเนี่ยมีการรัดคิวกันบ่อยมากฉะนั้นผมผมเห็นในบริษัทต่างๆก็ทำกันเนี่ยคือจุดเรื่องของแถวจริงๆเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ ที่ตัวไหนเปิดคุณไล่ตรงนี้เข้าไปก่อนทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนต้อมาตั้งแถวตรงนี้ <ừ. S 1> นะครับแต่บางครั้งยึดเนี่ยตัวนั้นดันเปิดสมืติตัวนั้นเสร็ปปจปุ๊บคนที่อยู่ข้างหลังก็แซงเขาเข้าไปก่อนคือจริงๆผมว่าหัวแถวคุณจะอยู่ประมาณตรงนี้อืมฉะนั้นก<ม>็<ม> อยากจะบดรดองนะครับว่ารถแถวไปเรื่องตรงนั้นแล้วเราก็ต้องเคารพว่าคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นคนที่มาก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยบางครั้งผมเห็นคนมีอายุเนี่ยเขาไปยืนอยู่รอตรงนั้นวูบอยู่ซ้ายสุดแต่ตัวนี้ดันเปิดตรงนี้ก็แผ่เขาเข้าไปเลยแล้วตรงได้เข้าตรงนี้เขไปหมดเลยนะนะครับอันนี้ก็ขอฝาบเอาไว้พี่น้องครับมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมไปแล้วผมประทับใจทุกครั้ง บนขวาฮะอยากดูตอนนี้กดเลยหรือว่ารอชมจนจบรายการเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้อ่ะช็อตเด็ดบอนอังกฤษครับเริ่มด้วยศึกเมืองหลวงลอนดอนมากด้วยคนกะลอน <c oughs> ใครที่ชอบไปสถานที่ที่ตรึมไปด้วยนักท่องเที่ยวหอนาคกาแม่นม้ำชิงช้าสวรรค์ต้องระวังพวกโจรขโมยให้ดีฮะเตึมฮะ อย่าไปใช้ให้ใครถ่ายรูปเขามีสิทธิ์ขโมยกล้องคุณและพวกที่แต่งตัวสีสันแปลกๆที่เสนอตัวบอกว่าอามาถ่ายรูปเ้ืยอกันไหมอย่าเด็ดขาดครับถ้าคุณถ่ายนี่คุณต้องจ่ายตางังค์นะคุณโดนถ่ายและถ้าเกิดไม่จ่ายนี่เขาจะขู่ทําร้ายคุณด้วยนะครับผมวิวแล้วก็เมยรัชนกอดีตนักแบดเบอร์หนึ่งของโลกเจอมากับตัวแล้วฮะอ่ะอาร์เซนอลและสเปอร์แย่งกันเป็นที่7นะฮะอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปเล่นบอลยุโรปถ้วยเล็กยูโรป้า และปืนสงกรานเจ้าบ้านนำก่อน1-0แต่ซุปตาโคเรียนซุนฮึ่งมินจิกชนชิป1-1และก่อนจบเกม10นาทีกองหลังกายจัดไปประตูใช้สเปอร์ช่ไหบุกมาชนะ2-1ยุติ8อาเซเซไปเซมามาอยู่ที่9แล้วนั่นเชือ้อต่อมาครับ หมาป่าวูฟจะเขียวลุกอมหรือแคนดี้สีบลูจะติดคอห <c oughs> มาป่าส้มแต่งหนึงสงตีกากา<ะ>กา<ะ>ประตูยังไม่มาก่อนจบครึ่งแรกหนึ่งนาทีทีมเยือนได้จุดโทษฮะและการยิงยุคนี้ตาห้ามดูบอลดูโกโกไปทางไหนเราก็ไปอีกทางเข้าไปขวาเรายิงซ้าย1 0เรากองหน้าเม็กซิโก และก่อนจบ17นาทีหมาป่ากดดันจิ้งจอกสยามจากลูกบอมอกพักซายัดโจท้าปีกซายจากโปรตุเกสโอ้ยวูลฟยุตที่6ยังมีลุ้นพบไฟต่อไปและคู่สุดท้ายจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในชุดน้ำเงินครับบุกไปเจอทีมที่กำลังหนีตายบอร์นมัธไม่ง่ายแน่ครับ อีก3วิ23นาทีเจมี่วาดีจัดไปประตูที่23ในฤดูการนี้ทิ้งอันดับ2โอบาเมเด็ก3ลูกและท้ายครึ่งแรกคริสเตนฟุกสีผมปิงได้แค่เสียวฮะปิงนี่คือเอ่อกึ่งเปิดกึ่งยิงนะฮะเ,เรียกว่าปิงไปแล้วกันแต่โอ้ยเข้าครึ่งหลังนี่เลสเตอร์เหลือแค่10คนแล้วก็เจ้าบ้านโคตรเทพครับ จัดสี่ลูกรวดจบเกมบอลมาชนะไป4ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้โหหัวตารางนี่โคตรเข้มข้นนะฮะณนะช่วงที่เราทำรายการกันอยู่นะฮะอันดับ1 3 4 5จะได้ไปบอลยุโรปทั่วใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วถ้าแมนเชสเตอร์อยู่ในแต่ชนะนะัดตกค้างก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่3เลยนะฮะส่วนเลสเตอร์เนี่ยสนัดที่เหลือถ้าได้5แต้มจาก ชนะ1เสมอ2ก็จบเลยครับได้ไปเล่นบอลยุโรปถ้วยที่ใหญ่ที่สุดนะฮะก็บอลอังกฤษปีนี้เหลือให้ลุ้นกันแค่2อ,อย่างครับอันดับ 3, 4, 5โอ้โหมันบีบหัวใจจริงๆว่าใครจะได้ไปและ, Liverpool ะลิเวอร์พูลจะโกยมากกว่า100แต้มได้ไหมไอ้ยาโอ้ยล่าสุดครับมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงน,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 นะฮะคำตัดสินใหม่ออกมาแล้ว ตอนแรกผมบอกแมนซิจะจบอันดับเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้เงินซึ่งเขาดูว่าอาจจะไม่ค่อยโปร่งใสแต่ล่าสุดครับรอดครับพี่น้องครับคือตอนแรกเนี่ยโทษคือห้ามเล่นบอลยุโรป2ฤดูกาลแล้วก็ปรับเงินอีก1,050ล้านบาทนะครับล่าสุดครับสารกีฬาโลกนะครับได้เปลี่ยนคำตัดสินนะฮะบ,บอกว่าแข่งบอลยุโรปได้ และลดค่าปรับลงเหลือ350ล้านบาทโอ้คขาวนี้บอลอังกฤษมันมันกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าตอนนี้อันดับ 1, 2, 3และ4เท่านั้นนะครับถึงได้ไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกั่วใหญ่สุดของยุโรปและอันดับที่5และ6จะได้ไปเล่นบอลยุโรปถ้วยเล็กยูโรป้าก็3ณน่าจากนี้แหละคุณผู้ชมครับอันดับ 3, 4, 5, 6, 7 มีอยู่5ทีม่แหนะฮะ5ทีมต้องแย่งตั๋วอันดับ3อันดับ4มี5ทีมตั๋วเหลืออยู่2ใบโอ้โ oh หแล้วก็เสียวแทนเลสเตอร์เลยนะครับคือถ้าเกิดแมนซีไม่ได้ไปเนี่ยอันดับ3-4-5ได้ไปแต่พอซิตี้รอดซิตี้อยู่ที่2วชูวอยู่แล้วตอนนี้เหลือแค่3กับ4 l e เลสเตอร์อยู่ที่4จริงครับแต่ว่าแข่งมากกว่าแมนยูอยู่1นัดแล้วถ้าแมนยูชนะไอ้นัดที่เหลืออยู่ ก็จะแซงเลสเตอร์ขึ้นเป็นที่สี่ทันทีโอ้มีลุ้นยาวๆส่วนดาวยิงพี่น้องครับเจมี่วาร์ดี้ในว 33, ัย33ซัดไปแล้ว23นำที่2ออยู่3ซึ่งสุดยอดมากนะครับเพราะฤดูกาลที่แล้วดาวยิงสูงสุดมี3คนมนเคนาเน่ Here's Mane and that's another great goal a moment of sheer nonchalance from Sadio Mane Salah s ลออบาเมและ off the marker อารเซม round the goalkeeper นั่ืาร่นประทับใสามคนนี้ทั้งฤดูกาลที่แล้วยิงไป22ฮะแต่วาดีเหลืออีก3นัดยิงไปแล้ว23วู้ สุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเข้าคิวถ้าคุณไม่ชอบให้ใครมาแซงคุณก็อย่าไปแซงเขาถ้าคุณเห็นเด็กไม่มีทางสู้กับผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยมีแรงคนแข็งแรงคนรุ่นใหม่ต้องเป็นปากเสียงทวงความยุติธรรมให้กับเขาไม่ใช่ไปแย่งเขาซะเองฝากด้วยนะแต่เองผมชั้นพิรพลขอบคุณและสวัสดีครับ